เอา ไหม
อ้าว
เฮ็ดหยังอะ
<laughs> ทำมาหากินอยู่
โอ้ ตาย โอ้ ตัดพริกบ่
เนี่ย เออ
ป๊าด หึ
มาเบิ่งวอเตอร์เกตกับบักอันนี้
ป๊าด เอา อา
กับบักผักบุ้งมาสิพาไปเก็บบักเขือเทศ
อา
เก็บบักเขือเทศก่อน
เออ ป๊าดคือแดงหลายแท้
หลายเนาะ
โอ้ย
เก็บซุมื้อบ่มีสิกินละ
เออ
หมายถึงแบบกินบ่ทัน เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอันนี้
ไหน โอ้
<laughs> เวอร์หลายเวอร์หลาย
หน่วยบักใหญ่ อันนี้อันมะเขือเทศเขาอันนี้ใส่ตำบักหุ่งนี่เนาะแม่นบ่
บักเลน
อ๋อ
บักเลนบ่
อา
มาอีกก่อน หม้องใดอ้าย นี่มันใกล้สิสุกแล้วให้มันสุกก่อนเนาะ
ให้มันสุกก่อนนี่ๆอันนี้นึง
อันนี้เด้ สองหน่วยนี่เด้เด็ดได้บ่นี่
นะ เอาสองหน่วยก่อน นั่นแหละ มันสิหล่นก่อน อืม หน่วยหนึ่ง อ่าโอ้
ใส่
หน่วยบักใหญ่นี่ๆ นี่ๆ เออ นั่นแหละ แดงๆนั้น
นี่บ่
เออ
ใส่อยู่เด้เนาะ
อันนี้ถ่ายมันอันสุกก่อนพวกนี้น่ะ
เฮ้ยนี่เด้ โอ๊ยมันคือลงไป มันขี้ดินจั่งซั้นล่ะเฮ็ดจั่งใดดี
มันอัน <laughs>
<laughs>
มันนอนเลยเดะน่ะ โอ้ย
หน่อย
อยู่ในตู้เย็นก็เต็มตะกร้าหนึ่งแล้ว
เอาไปปั่น ไอ้นงอัน ยิ้มกินน้ำแหน่มะเขือเทศนี่แหม หลายอยู่เดะ
อืม
ปั่นญาติพี่น้องพี่น้องก็อยู่ไกลโพด แต่ละ